REVIEW FREE รองเท้า แม็ก SELVEDGE WALKER สเปคของรองเท้าคู่นี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปรีวิวสินค้านั้น ฝากทุกคนช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าแบรนด์ของ แม็ก เนี่ยจะโด่งดังเกี่ยวกับการทำกางเกงยีนนะครับ ซึ่งนอกจากสินค้าประเภทกางเกงยีนแล้วเนี่ย แม็ก ยังมีการผลิตรองเท้าขึ้นมาอีกด้วยครับ เรามาดู แม็ก SELVEDGE WALKER คู่นี้กันเลย แม็ก SELVEDGE WALKER เนี่ยก็จะมาอยู่ในกล่องกระดาษที่เปิดออกมาก็จะพบกับรองเท้ากับถุงผ้าวางอยู่ข้างในกล่องนั่นเองครับ ราคาป้ายของรองเท้าคู่นี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่เวลาที่เราซื้อจากทางช็อปจะมีส่วนลดอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมสังเกตว่าทางช็อปของ แม็ก เนี่ยจะมีการจัดส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ช็อปนะครับ แต่ละช็อปราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับ รหัสของรองเท้าคู่นี้คือ เอ็ม ศูนย์ เก้า แซด ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ เรามาดูสเปคของรองเท้าคู่นี้กันดีกว่าครับ รองเท้าคู่นี้จะเป็นรองเท้า SNEAKER นะครับ ที่มีสีขาวที่เรียบง่ายเป็นอย่างมาก upper ทำมาจากผ้าที่มีความพิเศษนะครับ ตรงที่ว่าผ้าจะมีการทอมาเป็นอย่างดี ทำให้เวลาเราสวมใส่นั้นสบายนั่นเองครับ สายของรองเท้าคู่นี้นะครับ จะเป็นสายที่มีการทอมาเป็นอย่างดีครับ ด้านข้างของรองเท้านะครับ จะมีรูระบายอากาศ ทำให้เวลาเราใส่รองเท้านานๆเนี่ย มันจะช่วยทำให้รองเท้าของเรากับเท้าของเราไม่เหม็นและอับชื้นนั่นเองครับ ส้นของรองเท้าก็จะมีการทอเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ ด้วยการทอลายแบบนี้นะครับ ทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยสวยและไม่เหมือนใครอีกด้วยครับ พื้นของรองเท้านั้นก็จะเป็นสีดำนะครับ ที่มีความหนืดและเหนียวสามารถยึดเกาะกับพื้นได้เป็นอย่างดีครับ แผ่นซอฟต์ในรองเท้าเนี่ยจะมีความนุ่มและมีความกระชับอย่างเป็นธรรมชาติเลยครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยเวลาเราใส่มันจะให้สัมผัสที่เบาสบาย เหมาะแก่การแต่งตัวชิลๆในวันสบายๆครับ สำหรับรีวิวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากสปอนเซอร์หรือสนใจให้รีวิวสินค้าอะไร สามารถติดต่อสอบถามได้ทางลิงก์ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ